สวัสดีครับ นี่คือ insight News เซอร์ไพรส์เลย นางเอกซีรีส์จีนเรื่องดัง ที่แท้เธอเป็นสาวไทย 100% หากใครที่กำลังได้ชมมินิซีรีส์แนวโรแมนติก เรื่องใหม่จากประเทศจีน ซึ่งลงจอฉายทาง True ID อย่างซีรีส์เรื่อง Confess Your Love บอกรักก่อนได้ไหม คงประทับใจและโดนนางเอกสาวสุดน่ารักตกอยู่บ้าง ไม่มากก็น้อย ซึ่งหลายคนอาจไม่ทราบว่า เธอคนนี้คือดารานักร้องสาวชาวไทย อย่างเนเน่ พรณพันธ์ไอดอลสาวชื่อดังชาวไทย ที่ไปเดบิวต์ดังไกลถึงจีนนั่นเอง สำหรับประวัติคร่าวๆของเนเน่พรณพันธ์ เธอเคยเข้าร่วมแข่งขันในรายการ True Academy Fantasia ซีซั่น10 โดยเธอเป็นผู้เข้าแข่งขันที่อายุน้อยที่สุดของซีซั่นนั้น และจบการแข่งขันด้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 11 ต่อมาเนเน่ก็ได้เข้าเป็นหนึ่งในศิลปินวง Milkshake เกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทย ภายใต้สังกัด Hola Society ในเครือ GMM Grammy ที่ได้รวบรวม 5 สาว 5 คาแรคเตอร์ไว้ด้วยกัน โดยมีผลงานออกมาเพียง 2 ซิงเกิลคือเพลงโจะและเพลงแห่ แล้ววงก็ยุติการทำงานลง ก่อนจะเดินตามความฝันถึงประเทศจีน เข้าร่วมแข่งขันในรายการ Produce Camp 2020 รายการวาไรตี้ประกวดร้องเพลงสุดยิ่งใหญ่ เพื่อค้นหาวงไอดอลหน้าใหม่ของประเทศจีน และเนเน่ก็ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปจีน ซึ่งเธอเป็นผู้เข้าแข่งขันสาวไทยหนึ่งเดียวบนเวทีนี้ และคว้าอันดับ 5 จนได้เดบิวต์เป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปจีนโดยมีชื่อวงว่า 303 Bon Bon Girl ล่าสุดเนเน่ได้เปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวของค่าย Sony Music China และกลับมาจัดมินิคอนเสิร์ตแรกที่ไทยในรอบ 3 ปี ในงานเนเน่ First Mini Concert Diary de la Lune in Bangkok 2023 อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ